ถ้าเราทำอะไรทุกอย่างเหมือนกันทุกวันมันก็จะหมดไฟอะค่ะ โอปอล์ ปณิสรานะคะ ปัจจุบันเป็นคุณแม่พิธีกรแล้วก็เป็นเจ้าของกิจการค่ะ ทุกวันนี้ชีวิตปอเป็นรูทีนมากๆ ตื่นเช้าทำกับข้าวให้ลูก ขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียน วิ่งไปประชุมที่บริษัท วิ่งไปขึ้นเวทีอีเวนต์ ไปรับลูกที่โรงเรียน กลับมาบ้านทำอาหารเย็น อ่านนิทานให้ลูก ส่งลูกเข้านอน หลับค่ะ ในความรูทีนปอทำให้ทุกอย่างมันไม่เหมือนกันเลยในแต่ละวันค่ะ เพราะลูกปอไม่เหมือนกันเลยสักวัน ทุกวันปอจะพยายามหาสิ่งใหม่ๆ หาอะไรที่ challenge ตัวเอง หาอะไรให้ลูก หาอะไรให้แต่ละวันที่มันรูทีนให้มันไม่รูทีนให้ได้ ปอท้าทายตัวเองด้วยการสร้างเมนูใหม่ให้ตัวเองตื่นเต้นให้ลูกตื่นเต้นเสมอ ส่วนในการทำงานปอทำพิธีกรมาจนมันขึ้นเวทีแล้วมันไม่ตื่นเต้น ปอโยนโจทย์ให้ตัวเองด้วยการวันนี้ฉันจะไม่ถือสคริปต์ขึ้นเวที วางสคริปต์ไว้ข้างล่างแล้วลุย อะดรีนาลีนมันก็จะหลั่ง ปอเรียนรู้สิ่งใหม่จากสิ่งเดิมค่ะ ทุกเช้าที่ตื่นมามันคือความท้าทายใหม่ๆสำหรับปอ เหมือนกับพระอาทิตย์มันก็ขึ้นแล้วมันก็ตกเหมือนกันทุกวัน แต่ท้องฟ้ามันไม่เคยเหมือนกันเลยค่ะ มันเหมือนกับทุกสิ่งที่เราเจอมันอาจจะเป็นสีสีหนึ่งจากพันล้านสีที่ทำให้ชีวิตแต่ละวันเรามีสีสันแตกต่างแล้วก็ไม่เหมือนเดิม